ดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงหมอซีนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องซีนะคะเรามาเล่น Pick a Card กันนะคะในวันนี้ไม่ใช่ Pick a Card ซี Pick a Deck นะคะมี deck ให้เลือก3 deck นะคะเช่นเคยนะคะก็มีกองที่1 2และ3นะคะทั้งหมด3 deck เช่นเคยนะคะแล้วก็ topic ในวันนี้ก็คือ นิ่งแบบนี้รู้สึกยังไงกันแน่นะคะเรามาดูกันนะนิ่งๆแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ แล้วก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอ่านมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็พร้อมให้คำปรึกษาพร้อมให้คำแนะนำในการเลือกแพ็กเกจหรือราคาต่างๆนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ฝากติดตาม Instagram ของซีด้วยนะคะมี Pick a Card ให้เล่นกันแบบกรุบกริบนะคะแล้วก็มีแจ้งข่าวสารอัปเดตอะไรต่างๆนะคะที่ Instagram ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะตรงนี้นะคะ Instagram เนาะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเรามาดูกันนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1เป็นOh my god Tarot นะคะสำหรับนี้นะ เนี่ยเล็บซีเป็นอันนี้นิดนึงนะคะซีพอดีว่าซีแกะออกมาแล้วเพราะว่าโควิดด้วยเนาะไม่ได้ไปทำเล็บเลยแกะออกเลยนะคะเล็บหน้าเล็บแตกเลยนะจ๊ะคนที่ทำเล็บก็น่าจะเข้าใจแหละเวลาแกะเล็บแล้วแบบเล็บมันแตกๆอะเนาะ ก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนเรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างซีเปิดราศีขึ้นมา5ใบอาจจะเป็นหนึ่งในชาร์ตเกิดของคุณนะคะที่เป็นราศีเนาะของคุณหรือไม่ก็เขาเนาะ โอเคใบแรกได้เป็นพิจิกนะคะอ๋อแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะโอเค พิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุลมทั้งหมดก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีมีนนะคะธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุน้ำลมนะคะ สิงห์ธาตุไฟนะคะ ว้ายหมาสะดุด แล้วก็มีธนูธาตุไฟนะคะทุกคน โอเค ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข 5เลข8เลข9 12และ25นะคะ โอเค มาเรามาดูตาม topic ของเรากันนะคะว่านิ่งแบบนี้รู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะนิ่งแบบนี้รู้สึกยังไงกันแน่นะมาดูกันนะคะนิ่งอย่างนี้รู้สึกยังไงกันแน่ นิ่งแบบนี้รู้สึกยังไง นิ่งแบบนี้รู้สึกยังไงกันแน่นะคะมาดูกันว้ายกระเด็นออกมาเลยนิ่งแบบนี้รู้สึกยังไงกันแน่ได้เป็น Two of Cups นะคะ โอ้ว้าว <laughs> Two of Cups นะคะ The Magician นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนโซนเอเชียก็ได้นะคะจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าอาจจะคนไทยนั่นแหละนะคะหรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะชาวต่างชาติก็ได้เหมือนกันอันนี้ต่างชาตินี่ไพ่ขึ้นนี้ขึ้นมาแล้วพวกแบบทางที่อยู่ไกลกับเรามากๆก็ได้ไอ้พวกแบบยุโรปอเมริกาอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะพลังงานคือมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติในกองนี้เนาะ คนนี้อาจจะเป็นคนแบบชีพจรรองเท้าก็ได้นะคะชอบเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเดินเยอะ เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมเราเดาใจเขาไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Judgment นะคะ ซีมองว่าเขามีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกเราด้วยนะ เร็วๆนี้เราน่าจะได้รับอะไรบางได้รับการติดต่อสื่อสารอะไรจากเขาสักอย่างหนึ่งนะคะน่าจะได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะ ถามว่าเขารู้สึกไงกับเรากันแน่นิ่งๆแบบนี้เห็นเขานิ่งๆแบบนี้ดูใจยากแบบนี้เดาอารมณ์ยากแบบนี้นะคะเขาชอบเรามากเลยนะซีมองออกเลยอะว่าเขาแบบชอบเรามากๆเลยอะกองที่หนึ่งคือเขาชอบเรามากจริงๆซีไม่รู้จะพูดยังไงคือเขาก็ชอบเรามากๆแบบเนี้ย ชอบเรามากๆจริงๆนะ อยากจะมีเราแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งนิ่งเงียบแค่ไหนหรือว่าปากหนักแค่ไหน นะคะแต่คือเขาก็ยังชอบเรามากๆอยู่ดี เขาอาจจะแบบ เขาแบบเป็นอาการแบบว่าชอบเรามากจนเอาเราออกจากหัวไม่ได้มักจะคิดถึงเรานะคะแล้วเขาไม่รู้จะแก้ความคิดถึงนั้นยังไงดีเพราะว่ามันคิดถึงมากเลยอะคิดถึงแล้วแบบเอาออกจากหัวไม่ได้อะจนบางทีอึดอัดใจตัวเองว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเอาออกไม่ได้เลยวะ ฉันไม่อยากจะแบบเป็นอย่างนี้เลยอะมันสูญเสียความเป็นตัวเองอะเพราะความชอบเรามากๆคิดถึงเรามากๆแบบเนี้ยนะคะคิดถึงมากเป็นเหตุสังเกตได้นะคะแล้วก็ชอบเรามากๆเลยนะเห็นไหมถ้าจากไพ่นี่คือ Two of Cups นะคะ The Magician The Fool และ Judgment เนี่ย ที่มองว่าเขาชอบเรามากๆเลยนะเห็นนิ่งๆเงียบๆเดาใจยากอย่างเงี้ยเขาชอบเรามากๆเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็สำหรับนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่2เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ มังงะทาโร่นะคะสำหรับนี้นะ ก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะฝากติดตาม Instagram ด้วยนะ topic นี้ก็คือนิ่งๆแบบนี้รู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะก็ก่อนอื่นนะคะอย่างที่บอกไปก็คือมันไปดูโดยรวมนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงนะคะไม่อินมากเกินไปเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างซีเปิดราศีมาทั้งหมด5ใบนะคะอาจจะราศีที่ขึ้นมาจะเป็นหนึ่งในชาร์ตเกิดของเราหรือไม่ก็เขาก็ได้นะคะ โอเคมาลุยกันเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะทุกคนนะ ได้ราศีเมถุนนะคะเมถุนธาตุลม เมถุนธาตุลมธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ กุมธาตุลมนะคะ พฤษภธาตุดิน มังกรธาตุไฟนะคะ เอ้ย มังกรธาตุดินพูดผิดค่ะขออภัย ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข2เลข3เลข10 11และ24นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านิ่งๆแบบนี้รู้สึกไงกับเรากันแน่นะจ๊ะมาดูกันนะมาสับไพ่กันก่อนนะคะ มาดูกันว่านิ่งๆอย่างนี้รู้สึกไงกับเรากันแน่นะคะ มาดูกันเลย นิ่งๆแบบนี้รู้สึกไงกับเรากันแน่ หนึ่งไม้นะคะ Ace of Wands หนึ่งไม้ แปดดาบนะคะหนึ่งไม้แปดดาบ คิดถึงเราอะคิดถึงเรามากแต่แบบนิ่งๆเงียบๆเนาะบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันบางคนมีการบล็อกการสื่อสารกันมีการแบบลบกันออกไปนะคะในบางกลุ่มเท่านั้นนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะหรือว่าคนคนนี้อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปอะไรเงี้ยนะคะเขาน่าจะแบบไปอยู่กับตัวเองนะเขาน่าจะแบบ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังแบบติดอยู่อาจจะเป็นการดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมหรือว่าทำงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบไปอยู่กับตัวเองกลับไปอยู่ในโลกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะหรืออาจจะแบบเราไม่เคยเจอกับคนแบบเนี้ยไม่เคยคิดจะมาชอบคนแบบเนี้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกไงกับเรากันแน่หรอ Temperance เขามีความชอบเรานะคะมีความชอบมีความรู้สึกดีๆกับเรามากๆเลยนะคะเขารักเขาแคร์เรานะคนคนนี้เขารักและเขาแคร์เรามากๆนะคะเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนของเขาเขาเป็นของเขาแบบนี้ก็คือเป็นคนที่ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองหรือว่าแบบ เห็นความรู้สึกของตัวเองดีกว่าอย่างอื่นอะเหมือนกับว่า save ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แคร์เราแต่เขาแคร์ตัวเองมากกว่าเขาก็รักเราแต่เขารักตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาที่เรากับเขาไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเขาก็แบบมีความคิดถึงเรามากๆนะไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้เลยนะคะอยากจะคุยอยากจะพูดคุยอยากจะคุยพูดคุยกับเราเพียงแต่ว่าเขายังแบบ อยากอยู่ในโลกของตัวเองอยู่หรือว่ายังไม่กล้าพอที่จะกลับเข้ามาหาเราหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยง้อใครนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้าเริ่มต้นในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะแต่จากหน้าไพ่แล้วว้ายหมาสะดุดแป๊บนึงนะคะทุกคน อุทานทุเรศมาก เนี่ยภายใต้ความนิ่งเงียบๆนิ่งๆเงียบๆของเขานะเขาชอบเรามากเขารักเรามากเลยนะคะคิดถึงเรามากๆเช่นกันนะ แต่เขาเป็นคนเดาใจยากเป็นคนที่แบบเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกันแน่อะไรเงี้ยคนคนนี้เห็นแบบนี้เขาก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะเขาคิดถึงเรามากๆเอาเราออกจากหัวไม่ได้เลยมักจะคิดถึงเราเป็นประจำนะคะหรือว่าบางคนแบบมีการฝันถึงเราด้วยนะ เนี่ยเป็นคนมีความเป็นตัวเองสูงมากๆเลยเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะเขาเป็นของเขาแบบนี้เขาจะไม่เปลี่ยนตัวเองให้ใครไม่ว่าเราจะพยายามให้เขาเปลี่ยนแค่ไหนเขาก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะคะแต่เขาก็รักเรามากหึงหวงเรามากเช่นกันนะคะจริงจังกับเรามากๆนะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะส่วนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็จะเป็นกองสำรับนี้นะ สำรับนี้นะคะ โอเค ก็ก่อนเริ่มนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็การอ่านซีนั่นแหละอย่างที่บอกไป Timeless นะคะกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็มันอาจจะตรงกับเราหรือไม่ตรงกับเราก็ได้หรืออาจจะแบบตรงมากตรงน้อยหรือไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ topic ในวันนี้ของเราก็คือนิ่งๆแบบนี้เขารู้สึกไงกับเรากันแน่นะคะโอเค ฝากกดติดตาม Instagram ด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะก็ก่อนอื่นนะคะเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยซีจะเปิดไพ่ราศีขึ้นมา5ใบเช่นเคยนะคะอาจจะเป็นหนึ่งในราศีของเราหรือไม่ก็เขาที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดก็ได้นะคะโอเค พิจิกนะคะธาตุน้ำพิจิกธาตุน้ำนะ ธาตุไฟนะคะพิจิกธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟทั้งหมดก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มังกรนะคะ มังกรธาตุดิน ตุลธาตุลมนะคะ เมษธาตุไฟนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข1เลข7เลข8เลข10และ23นะคะโอเค เรามาดูกันนะนิ่งๆแบบนี้รู้สึกยังไงกับเรากันแน่ นิ่งๆเงียบๆแบบนี้รู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะมาดูกันนะ นิ่งๆเงียบๆรู้สึกยังไงกับเรากันแน่ นิ่งๆเงียบๆรู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะ 9ดาบคือ9ดาบมาทุกสำรับเลย คิดถึงเรานึกถึงเราบางทีมีความคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรานึกถึงเรื่องของเราแล้วก็แบบคิดเยอะคิดมากแล้วก็เครียดนะคะคนคนนี้Three of Wands บางทีคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะมีความห่างไกลเข้ามาด้วยบางคนแบบเป็น long distance เนาะ long distance relationship บางคนเจอกันทางสื่อออนไลน์โลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าบางคนเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าอยู่กันคนละที่อะไรเงี้ยนะคะ Hangman ซีรู้สึกว่าเขามีความอึดอัด เกี่ยวกับเรื่องของเราคุณกับเขามีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องแบบว่าผิดใจกันหรือเปล่าคะกองที่3คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องแบบคิดเยอะคิดมากมีเรื่องแบบอาจจะมีเรื่องกันอยู่ก็ได้อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจกันช่วงนี้นะคะแล้วเขาก็คิดมากเกี่ยวกับเรานะคะ Nine of Coins นะคะ บางคนนี่เขาอยากจะเดินทางมาเจอกับเรา อยากจะเจอกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบอีกสักพักใหญ่ๆอีกนานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะติดเรื่องแบบพวกโรคระบาดอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะไพ่ไม่ค่อยขึ้นนะเรื่องของความรู้สึกเลยมีแต่ความอึดอัดแล้วก็คิดเยอะคิดมากในที่แบบไพ่ขึ้นมานะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ เขารู้สึกไงกับเรากันแน่นิ่งๆอย่างนี้รู้สึกไงกับเรากันแน่ เขารู้สึกไงกับคนที่เลือกไพ่กองที่3กันแน่คะมาดูกันนะไพ่ตกตลอดเลยอะทุกคน กอง3เป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนาะ The World นะคะ บางคนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรแคร์ตัวเองมากๆนะคะ Page of Cup นะคะ ถามว่าเขารู้สึกไงกับเราอะซีรู้สึกว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ ว้าว The Empress เขามองว่าเราเป็นคนสวย เป็นคนแบบดูดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เปลี่ยนสรรพนามกันเอาเองเนาะ เพราะส่วนมากคนที่ดูไพ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ขออนุญาตเรียกเป็นแบบนี้ละกัน ซีรู้สึกว่าเขาอะคิดว่าเราสวยเราดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขา แต่เขาก็คิดว่าเราน่าจะแบบมีคนอื่นด้วย เราน่าจะแบบเจ้าชู้นะ ทรงมาเจ้าชู้ ทรง friendly ปากหวานแบบคุยเก่งอะไรอย่างเงี้ย ชวนคุยเก่งหรืออะไรเงี้ย น่าจะแบบคุยกับคนอื่นด้วย น่าจะไม่ได้เป็นแบบนี้กับเขาคนเดียวเลยทำให้เขาคิดเยอะคิดมากกังวลนะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบชอบแบบพูดแนมๆว่าแบบเราจะแบบมีคนอื่น หรือว่าแนวแบบทรงเหมือนแบบว่าเราอะคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยทำให้เขาแบบรู้สึกคิดมากเครียดกังวลนะคะ คิดมากเครียดและกังวลนะคะ เนี่ยคิดเยอะ แล้วด้วยความที่คุณกับเขาเป็น long distance เนาะ พลังงานมันสูงนะคะ ซีก็เลยขอพูดแบบนี้แล้วกัน เขาก็เลยแบบกังวลใจอะ อยากจะเจอกับเราตัวเป็นๆ แล้วก็แบบอยากจะแบบมาพูดคุยกันเลยว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรู้ว่าเรามีคนของเราอยู่แล้วจริงๆไหม หรือว่าเราแอบไปมีคนอื่นหรือเปล่า ในกรณีที่คบกันอะนะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงแล้วเขาค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็รู้สึกดีกับเรามากๆนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาในช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะ หม่นหมองนิดนึงนะคะ ก็ลองแบบไปเคลียร์เขาดูเนาะ ลองไปแบบแนมๆถามเขาดูว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ง้อๆเขาหน่อยนะคะ คนนี้คิดเยอะคิดมากขี้น้อยใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองแบบ พูดดีๆกับเขาหน่อยอ้อนๆเขาหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะ ก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ